วันนี้นะมีรับ City รุ่น V นะปี สิบแปด นะครับ โฉมนี้นี่ขายดีมากเลยนะ ไมเนอร์เชนจ์แล้วนะครับ เครื่อง พันห้าร้อย นะครับ ใครที่กำลังหา City อยู่นะ ตามมาชมคลิปนี้ได้เลยครับ เพิ่งรับเข้ามา สภาพเพิ่งรับเข้ามาเลยนะครับ เพิ่งมาจอดเลยนี่ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ แค่ตรวจเช็คเฉยๆว่าเอามาขายได้ไหมนะครับอันนี้รถสวยอยู่ ผมพาชม ยางกู๊ดเยียร์ยางใหม่ปีนะฮะ ปี สองพันยี่สิบสอง นี่สัปดาห์ที่ สามสิบสี่ ใช้ได้อยู่นะ ยางดอกยังแน่นๆอยู่นะครับ รุ่น V ก็กลางๆ ไม่ถึงกับ V Plus ถ้า V Plus ก็จะมีหน้าจอนะครับ รุ่นเริ่มต้นของเขาจะเป็นรุ่น S นะ S V V Plus แล้วก็ S V S V Plus นะครับของโฉมนี้ เป็นเบาะหนังนะครับ เดิมๆเป็นเบาะผ้านี่เปลี่ยนมาแล้วนะครับ เดี๋ยวทางโชว์รูมเนี่ยขั้นตอนต่อไปก็ไปปรับสภาพสีต่อนะครับ เดี๋ยวช่างก็จะวงๆเอาไว้ ผมเห็นรอยแล้ว พวกรอยเฉี่ยวขูดขีดพวกนี้นะ เห็นไหมนี่เดี๋ยวช่างก็ไปทำให้นะครับ ตัว V ก็จะไม่มีกล้องนะครับ แอร์ไม่ใช่แอร์ออโต้ จะมีแค่กุญแจ smart keyless เฉยๆ เดิมๆ เปิดดูละ นี่นะครับ แนวเดิมโรงงานอยู่ครบ รถสวยนะคันนี้นะครับ ภายในกว้าง ดูรอบๆคันกว้างๆนิดนึง สีเทาดำนะครับอันนี้ สีนี้เนี่ยตอนที่เป็นล็อตที่มาเยอะเนี่ยขายดีมากเลย ลูกค้าหาสีนี้กันหลายท่านเลยนะครับ ตัวเบาะปรับสูงต่ำได้ ไมเนอร์เชนจ์แล้วนะครับโฉมสุดท้ายแล้ว กระจกให้พับปรับไฟฟ้ามาด้วยมีโหมด Econ นะครับ เกียร์ออโต้อยู่แล้ว เดี๋ยวดูเลขไมล์กัน push start อยู่แล้วยกเว้นรุ่น S จะเป็นกุญแจไข ไมล์หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันสามร้อยสิบแปดกิโลนะฮะ ตัวเครื่องเสียงตัวนี้ก็สามารถรองรับการเชื่อมต่อนะผ่านบลูทูธได้นะครับเป็นโทรศัพท์ AUX ยู เอส บี มีนะครับแอร์มือหมุนไม่ใช่มือออโต้นะครับ แต่เป็น push start แล้วเกียร์ออโต้ภายในก็โอเคนะ ใหม่อยู่ รอล้างทำความสะอาดอีกทีหนึ่งนะครับ มาชมห้องเครื่องนะ สภาพเดิมๆก่อนล้างนี่นะฝาหน้าเดิมๆนะนี่จะให้ดู ฝาหน้าเดิมนะครับ รถเดิมๆนะคันนี้นะครับ ดูก่อนล้างง่ายๆเลยนะ ไม่มีรั่วซึมเลยครับหลังจากชมรถแล้วนะฮะ ก็คร่าวๆก่อนละกันนะครับ เพราะว่ารถเพิ่งรับเข้ามานะ ยังไม่ได้ทำความสะอาดยังไม่ได้เก็บงานอะไรให้เลยนะฮะ เดี๋ยวทางโชว์รูมก็เก็บให้ ราคาเอามาลงไว้ที่ด้านหน้าจอแล้วกันนะครับ พอดีวันที่อมถ่ายนี่คือวันที่เพิ่งรับเข้ามานะ ถ่ายเก็บไว้ก่อนนะครับ ก็เป็น City หนึ่งจุดห้า V ปี สิบแปด นะฮะรถมือสองศูนย์ขายเองนะครับ สนใจก็ติดต่อโอมได้เลยฮะ ศูนย์ แปด ห้า สอง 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 หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม นะครับ